สวัสดีครับ มื้อนี้ปายก็พามาใส่ปลาไหล มากับพ่อ ใส่นี่ครับ บังลัน เหยื่อโครงไก่สับ ไปดูกันครับ ว่าสิได้หลายบ่ พรุ่งนี้สิมายาม บั้งที่หนึ่ง กำลังไปใส่ ใส่ข้างร่องเขา ตรงนี้บ่ เอาเหรอ นี่ครับ มาฮอดหมายแล้ว เราจะใส่ มาถึงแล้ว อุ้ย โอ้ มีปลานะครับ แม่น โอ้ มีผักกะแยงเนาะ นี่ ผักกะแยงครับ เดี๋ยวใส่เสร็จเดี๋ยวให้เบิ่งครับ นี่เลยครับ คือวิธีการใส่ วัดขี้ตมลงไปแล้ว แล้วก็เอาหญ้าถมนะครับ เอาน้ำกรอกฮูหม่องใส่เหยื่อนั่นนะครับ นี่ครับ บั้งที่หนึ่ง นี่ครับ นี่ก็จะบอกด้วยครับ อันใส่เหยื่อ ตรงนี้คือใส่เหยื่อลงไป ใส่ไปในนี้ครับ นี่เจาะฮู แล้วนี่เอาไก่ทาจักหน่อยเด้อครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มายามปลาไหล นี่ ยามมาเมื่อกี้ ไอ้สองตัว ลืมถ่ายครับ กำลังยามอยู่ครับ เดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวเอาให้เบิ่งนะครับ มาแล้วครับ โอ้โห สองแล้วครับ สาม ตัวใหญ่อยู่ อีกเหลืออีกบั้งหนึ่งแล้ว บ่เข้า ไปแล้ว ไปแล้ว มันก็บ่เข้า โอ้ย อีกตัวหนึ่งไปแล้วอะ ครับ นี่นะครับ ได้สองบั้งเมื่อกี้ ไปกันต่อ เดี๋ยวไปฮอดหม่องยามแล้วสิถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อครับ นี่ครับ มาฮอดบ้านแล้ว ใส่แผ่นดินหลายเติบอยู่ ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ นี่ก็มาถึงแล้วครับ หม่องยามปลาไหลบังลันนะครับ ตม นี่เด้อ วิธีการใส่เดี๋ยวให้เบิ่งนะครับ มีอยู่ครับ นี่ บั้งนี่ได้ตัวหนึ่งเด้อ ได้อีกบั้งหนึ่งเหรอ ตัวใหญ่ปะ
ตกน้ำเนาะ
เนาะ มันคือบ่ออกล่ะ โอ้ย ยัง เดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งบั้ง ครับ พุ้นน่ะ พ่อเพิ่นว่าได้ตัวใหญ่อยู่ครับ บั้งนี้ใส่อยู่นี่ บั้งพุ้นน่าจะได้หลายอยู่ครับ
มันเทไกลน้ำก่อน
เทไกลน้ำก่อน มันสิเหี่ยลงน้ำ มันสิบ่ได้ มาชมกันเลย หนึ่ง โอ้โห ตัวใหญ่อยู่ครับ นี่ โอ้ นั่นๆๆ เอ้า
ตัวนี้ตัวใหญ่
โอ้ นี่ครับ ปลาไหลนะครับ ไม่ใช่เอี่ยน เนี่ยครับ มาถึงอีกหนึ่งหมายแล้ว นี่ พยายามอยู่ครับ โอ้โห จัดเลย นี่ นี่ นี่บ่ โอ้ บั้งนี่บ่เข้าเลยครับ โอ้ ฟ้าวหลายๆ บ่เข้าเลยแม่นบ่ โอ้ ปีที่แล้วใส่อยู่นี่ได้ 15 ตัว ปีนี้บ่ได้จักตัวเลยครับ เดี๋ยวไปชมบั้งต่อไป มาแล้วครับ มาถึงหมายที่สองของหม่องนี้แล้ว ตมเกือบขึ้นบ่ได้ นี่กำลังลงไปยาม เดี๋ยวขึ้นมาสิถ่ายให้เบิ่ง กำลังลงไป ครับ ธรรมชาติสวยตลอดนะครับ โอ้ นี่ตัวเดียวน้อยๆ โอ้ มีหันบักส้มโอครับ นี่ตัวเดียวน้อยๆ
เอ้า
เอ้า ไปแล้ว
เอ้า อีกตัวหนึ่ง
โอ้ย โอ้ย
ไปแล้ว
โอ้ย คือว่าตัวเดียวเดี๋ยวนี้
ใช่ล่ะ
ส้น เห็นปะ
บ่เห็น
เรียบร้อย เหี่ย เหี่ยแล้วครับ ตัวนี้ ว่ามีตัวเดียวออกจากบั้ง บ่ได้จ้อย ครับ เดี๋ยวไปชมหมายต่อไป เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีกเลยครับ นี่ครับ กำลังไปหมายต่อไป อยู่ข้างทางใหญ่เลย โอ้ มีนก มาถึงแล้ว เดี๋ยวให้พ่อลงไปยามก่อนนะครับ อยู่หม่องนี้มีหนึ่งบั้ง อยู่ข้างทางเลย นี่ครับ นี่เป็นสวนชาวบ้าน มีหมอกครับ สวยมาก ฝนเพิ่งตกไปเมื่อคืนครับ ครับ เดี๋ยวพอขึ้นมาเดี๋ยวให้รับชมนะครับ มาแล้วครับ ยังบ่ได้จักตัว น่าจะได้ตัวเดียวแม่นบ่พ่อ ตัวเดียวตัวน้อยๆ ปล่อยเลยครับ ให้มันไปใหญ่ก่อน จั่งให้มันแพร่พันธุ์ก่อนครับ เดี๋ยวไปชมหมายต่อไป มาถึงแล้วครับ อีกหมายหนึ่ง เดี๋ยวหลายยีพาไป เดี๋ยวฮอดหมายเดี๋ยวถ่ายเบิ่งครับ มีหมามานำ บ่แม่นคาบบั้งไปแล้วบุ มา โอ้ หมาคาบบั้งครับพี่น้อง บ่เข้าเลยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกบั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าหมาคาบไปแล้ว นี่ครับ อีกหนึ่งบั้ง บั้งนี่อาจจะรอดมา นี่มาถึงแล้ว นี่ครับ นี่วิธีการใส่ เอาขวดขี้ดินตั้งไว้ให้แน่นนะครับ แล้วก็เอาหญ้าเอาอันนี้มาโปกไว้ให้มันอย่าล้ม ถ้าซั่น ถ้าปลาไหลเข้าแล้วมันสิตายเด้อครับ นี่มาถึงแล้ว มีอยู่ครับ บั้งนี่ เดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับ บั้งลันนะครับ น่าจะมีประมาณหนึ่งตัวนะครับ ถ้าหลายกว่านี้ก็น่าจะดีครับ แป๊บนึงนะครับ นี่ มีหนึ่งตัวของพ่อกันนะครับ ลาวสิได้หลายบ่ โอ้ นี่พลาดหลาย หมาคาบครับ ครับ ไปดูกัน ใส่จักบั้ง สี่บ่
สอง
ของบักหลาได้ตัวเดียว แล้วเบิ่งของพ่อสิได้จักตัว
เอาถุงปลาไหล
ครับ เหลืออีก 11 บั้ง แก่นะ
นี่ยังสระบ่
ตัวอยู่พี้แล้ว อยู่ในสระหมาคาบไปเนาะ โอ้ ได้หนึ่งตัวบั้งนี้ ครับ โอ้ ปลาไหลสองหางบ่นี่ สองตัว มีปูนะ เอาไปเฮ็ดปูดองน้ำปลา แซ่บ บั้งนี้มีสองตัวเหมือนกัน เห็นบ่
อั
นนี้ของบักหลาได้ตัวเดียว ตัวใหญ่อยู่ เอ้า คือบ่ออกล่ะ เอาเบิ่งฮอยแข้วอะ แข้วหมากัด
เดี๋ยวอีกบั้ง
นี่เดี๋ยวถ้าพ่อไปเอาอีกบั้งหนึ่ง เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งนะครับ พ่อลาวกำลังไปเอาอยู่ครับพุ้นน่ะ อันนี้น่าจะได้ประมาณ 2 โลอยู่ว่ามื้อนี้เนาะ ครับพี่น้อง หมาคาบไปเรื่อยครับ ของบักหล้าก็บั้งหนึ่งถืกคาบ ของพ่อก็ถืกคือกันครับ ถืกคาบสองบั้งครับ เดี๋ยวไปชมอีก เหลือจักบั้งก็พ่อ เหลือจักบั้ง ครับ ครับ เดี๋ยว จะไปชมอีกหมายครับ นี่ครับ มาถึงอีกหนึ่งหมายแล้ว จะให้พ่อลงไปยาม เดี๋ยวพ่อขึ้นมา เดี๋ยวให้เบิ่งนะครับ พ่อบอกว่าบ่มีจักตัวเลยบ่ค่ะ ฮะ บ่มีจักตัวเลยบ่ โอ้ ฟ้าวครับ บ่มีเลยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีก อยู่เนี่ยครับ ใกล้ๆ กันเนี่ยครับ เดี๋ยวไปฮอดแล้วสิให้รับชมครับ นี่ครับ มาถึงอีกหนึ่งหมายแล้ว อยู่สระข้างหน้านะครับ ครับ มันมีใส่จักบั้งก่อน อยู่นี่มีสี่บั้งนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ ไปยามบั้งนี้เด้อ นี่บั้งนี้ เดี๋ยวบักหล้าพาไปยามครับ เดี๋ยวเอานี่หอยไปก่อน ฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวพาไปยาม ไปชม ไปรับชมรับฟังนำบักหล้านะครับ อยู่ตรงนี้แหละ มื้อวานใส่อยู่นี่ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ ครับ หาเจอแล้ว เมื่อกี้หาไม่เจอ เดี๋ยวไปดูนะครับ ว่าจะได้มีผลงานรับชมบ่ เดี๋ยว อึ๊บ อึ๊บ เอ้า มันมีบ่ล่ะ ฟ้าวครับ หม่องนี้บ่มี บ่มีจักโตเลย บ่มีฮอดปูครับ เดี๋ยวไปเบิ่งของพ่อกัน พ่อบอกว่าได้บั้งละสองโตอยู่ครับ ผักบุ้งเป็นตาแซ่บจังครับ ผัดใส่กับปลาไหล กินป่นปลาไหลครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าสิได้หลายบ่ ยังเหลือข้างนอกอีกสี่ห้าบั้งอยู่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนเทกันครับ เดี๋ยวมาดูกัน โอ้ ตัวนี้เป็นตัวใหญ่ครับ หมดแล้วบ่
สามตัว
บั้งนี้ได้สามตัว มาดูกันอีกบั้งหนึ่งครับ หนึ่งละ ได้หนึ่งตัว สองตัวมันบ่นี่ สาม บั้งนี้ได้สามตัว เหมือนกัน เหลือบั้งเนี่ย บั้งบักหล้ายามมันบ่ได้ ได้แต่บั้งพ่อยามสามบั้งครับ ได้จักตัวก็ได้เจ็ดตัว
แปด แปด บั้งไทยสอง
ได้แปดตัว วางหน้าเอาเลยบ่ อยู่น้ำรถ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกซุมที่เหลือนะครับ อีกสี่ห้าบั้ง และอีกสี่บั้งครับ เพราะว่า นี่ครับ มาถึงหมายแล้ว อยู่นี่มีบั้งเดียว ไปเบิ่งกัน พ่อกำลังไปยามครับ เมื่อวานก่อนฝนตกน้ำท่วมนาเบิดครับ บรรยากาศเย็นสบายมากครับ ท้องฟ้าสวยมาก บ่มี บ่มีจักตัว สงสัยขึ้นนาเบิดแล้วครับ บ่มีจักตัวเลย เดี๋ยวเหลืออีกสามบั้งครับ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าอีมีอีกบ่ สิไปเบิ่งการเฮ็ดเมนูปลาไหล ต้มปลาไหลแซ่บๆ ครับ เดี๋ยวสิถ่ายมาฝากดูครับ ไปเบิ่งอีกสามบั้งก่อนครับ นี่ครับ มาถึงแล้ว อีกหนึ่งหมาย หมายสุดท้ายแล้วครับ อยู่นี่บักหล้าใส่บั้งหนึ่ง เมื่อวานถ่ายอันใส่บั้งลัน ได้ใส่บั้งเดียว เพราะว่าแบตเบิดก่อน ก็เลยได้มาถ่ายแต่ตอนยามนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบั้งบักหล้าใส่ ไปดูนะครับ มาทางนี้เนี่ย นี่บักหล้าใส่อยู่ฝั่งพุ้น พ่อใส่อยู่ฝั่งพุ้นครับ เดี๋ยวไปเบิ่งบั้งบักหล้าใส่กัน กี้อยู่หม่องนี่เป็นสระเก่า ใส่ได้หลายอยู่ ประมาณบั้งละสอง สาม สี่ ห้าตัวอยู่ นี่หม่องนี้มันจกเป็นร่องอันนี้แล้วครับ นี่บักหล้าใส่อยู่นี่ บ่รู้ว่าสิได้หลายบ่ <coughs> หรือสิมีบ่มีครับ ตะกี้สระอยู่หม่องนี้ครับ นี่สระอยู่บริเวณนี้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ นี่ครับ ใส่อยู่นี่เลย มาเบิ่งกันว่าสิได้บ่ นี่ มีมด บ่มีครับ บั้งนี่บ่เข้าจักโตเลยครับ ไม่มี ไม่มี เดี๋ยวไปเบิ่งของพ่อกันครับว่าสิมีบ่ เดี๋ยว EP ต่อๆ ไปก็สิสอนวิธีทำบั้งลั่นนะครับ สอนตั้งแต่ต้นเลยครับ เดี๋ยวอันนี้ก็มาใส่มายามเบิ่งก่อน เพราะว่าฝนก็กำลังตกมาครับ เดี๋ยวรอเบิ่งของพ่อกันนะครับ นี่ครับ พ่อมาแล้ว แรกตัวก็
สองตัว
ได้สองตัวน้อยๆ ครับ สามบั้ง เดี๋ยวนี้ตะกี้มีหลาย แต่เดี๋ยวนี้
น้ำมันน้อย
น้ำน้อย บ่ทันมีอยู่ครับ เดี๋ยวก็กลับบ้าน เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีกทีนึงครับ นี่ บริเวณนี้ก็ได้สองตัว กลับบ้านกันครับ เดี๋ยวถึงบ้านจะถ่ายให้เบิ่งอีกทีนึง ไปกันต่อ นี่คือระหว่างทางตอนกลับบ้าน นี่ ข้างๆ ก็สิเป็นไฮ่ของชาวบ้าน สวยมาก ระหว่างทางกลับบ้าน สวนลำไย สวนมะม่วงครับ ป่ายาง อันนี้คือหม่องมายามเมื่อกี้ครับ ครับ เดี๋ยวฮอดบ้านเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งครับ นะครับ ถึงบ้านแล้ว หมาแล่นไปแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่ง นี่ โลครึ่งอยู่ บ่หลาย นี่ ได้ประมาณจักโล ไปชั่งเบิ่งก่อน นี่ครับ มาฮอดบ้านแล้ว ใส่แผ่นดินหลายเติบอยู่ ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ